เมาช่ำยำบันเทิง
อุ๊ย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 มีเรื่องให้หูผึ่งอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม เมื่อมีครูสอนเต้นคนหนึ่งไม่ขอทนได้ออกมาร่ายยาวถึงพฤติกรรมแดนเซอร์ชายคนหนึ่งชอบทำผิดซ้ำซากแต่มันไม่จบแค่นั้นนะคะ เพราะครูสอนเต้นยังเปิดคำใบ้ให้ได้ทำการบ้าน ได้เอ๊ะ ว่าใช่คนที่คุณคิดหรือเปล่า ด้วยอีกว่าจากพฤติกรรมบีมันสามารถทำร้ายจิตใจแฟนของตัวเองได้โดยไม่ใยดีเลยอะแต่เพื่อจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของตัวเองต่อทีมงานและตัว LY ว่าตัวเองได้ยอมรับผิดสคริปต์เปล่าไม่รู้ แต่มึงเตรียมตัวมาดีทำตัวให้คนอื่นเชื่อในเรื่องของการยอมรับความผิดที่ตัวเองก่อขึ้น แต่ผมรู้สึกว่ามัน acting ความโหดคือทิ้งแฟนเก่าเข้าข้างแฟนใหม่เฉย เพราะแฟนใหม่มีอิทธิพลกว่า รวยกว่า มีชื่อเสียงกว่าหรือเปล่านะ จึงยอมสละชีพเพื่อคนที่ถือไพ่เหนือกว่า คนที่มึงจะสารภาพคือต้องช่วย เพราะถ้ามึงช่วยแฟนเก่ามึงคงจะโงหัวไม่ขึ้นสินะ คงคิดว่าโดนน้อยกว่าแฟนเก่าก็หมาเลย กลายเป็นตัวเองก็จบสิ้นรับเคราะห์สิครับ สงสารแฟนมันนะ แฟนมึงทนมึงมากี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วบีในพฤติกรรมของมึงที่ผ่านมา มึงยังจะกล้าทำตัวเหนือกว่าแฟนเก่ามึงเหรอ มึงปล่อยให้ผู้หญิงตัวคนเดียวที่เจ็บและพลั้งพลาดเพราะพฤติกรรมของมึงคนเดียว ต้องมาทุกข์ทรมานเพราะความผิดที่ก่อขึ้นจากสิ่งที่มึงทำแต่เพียงผู้เดียวแบบเหงาๆ ส่วนมึงลอยหน้าลอยตา acting ออกสื่อ สงสารแฟนมึงจริงๆ เรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้ามึงไม่เริ่ม บีมีคดีติดตัว ไม่สำนึก ทำซ้ำจนเคยชิน แฟนมึงคงช้ำสุดๆ และกูก็ได้เห็นความดำมืดของจิตใจมนุษย์ การเอาตัวรอด เรื่องนี้อ่านออกได้ไม่ยากหรอก คนของใครใครก็รัก องค์กรใครใครก็ต้องปกป้อง และแน่นอนความจริงก็คือความจริง คำว่าลอยตัวกูเข้าใจ กูเข้าข้างความถูกต้องว่ะ แต่กูสงสารคนที่ต้องมารับเคราะห์เพราะมึงถึง3คน บีรวมจากที่มึงกระทำเขามาเยอะนะ บีแดนเซอร์ชื่อบีเจอกันเมื่อไหร่หน้ายุบเอาง่ายๆเลยนะแฮชแท็กกูไม่น่าให้โอกาสมึงเลย ก่อนจะบอกอีกว่าปลอผมไปออดิชั่นงานนี้เพราะคุณเลยบีผมจะไม่ให้คุณได้ผุดได้เกิดตั้งแต่แรกแล้วบีคุณคิดว่าคนอย่างผมจะทำงานนี้ไหวเหรอไม่ไหวหรอกกูแก่แล้วแต่กูอยากออเพื่อให้เขาไม่เลือกมึง คนดีๆเขาจะได้มีโอกาสเข้าไปทำงาน เช่นจนพสุดท้ายเขาก็ไม่เลือกมึงจริงๆกูโล่งมากแต่วันนั้นกูพลาดเองที่ยอมไม่ขยี้ต่อใจดีแล้วปล่อยให้มึงไปได้ดีเพราะมึงมา acting ใส่กูไว้แมนๆยอมรับผิดทั้งๆที่มึงเป็นคนแบบนี้และไม่แก้ เอ้าหลอกกันนี่ไปทำเขาพังกันเป็นแถบเพราะมึงเลยไม่ต้องดึงหน้าโทษใครโอกาสสุดท้ายหมดไปแล้วเนอะกูก็ bye bye มึงเช่นเดียวกับที่มึง bye bye แฟนเก่ามึงละกันแค้นจังเลยบีรู้สึกเหมือนมึงโดนตบกระบาลรัวๆเลยอะแฮชแท็กทำกูเฉิดฉายอีกละแฮชแท็กเหมือนเป็นพวกรับจบเปล่ากูแค่รับประกันมันไว้ จากนั้นครูสอนเต้นคนเดิมยังได้ออกมาแฉอีกว่าเด็กไม่รู้เรื่องกฎหมายเขาตามนักธุรกิจทันที่ไหนอย่าไปทำร้ายเขาเลยครับเขาเป็นคนถูกกระทำศีลธรรมสำคัญนะครับน้องเขาโดนทำร้ายความรู้สึกขนาดนี้เป็นใครจะไม่มีอารมณ์ที่ทำให้พลั้งปากบ้างถ้ามันจริงก็อยากให้ลองฟังจากปากน้องไม่ใช่ปากบีดีกว่านะครับแต่น้องโคตรเก่งอดทนได้เก็บอาการได้ดีแต่ตาหนูออกมากข้างในคงจะพังแย่แล้วจะพูดออกมาเป็นประโยคเรียบเรียงยังยากเลยมั้งขอให้อดทนไว้นะผิดก็ต้องยอมรับว่าผิดไม่ใช่ว่าไม่เคยมีใครผิดพลาดพลาดแล้วก็ยอมรับตัวเองให้ได้แก้ไขแต่พลาดและพลาดอีกซ้ำก็พอเถอะความดีความถูกต้องจะช่วยให้น้องพ้นเคราะห์นี้ไปได้คนไม่ยอมก็มีอีกเยอะคนที่รู้ก็มีอีกมากคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หรอกที่ออกมาไม่ได้หิวแสงนะแต่ถ้าช่องทางกูคนเห็นเยอะกูก็อยากทำหน้าที่พลเมืองดีนะ100 ล้านนะโดนกระทำขนาดนี้ยังต้องถูกฟ้องอีกเหรอวะจิตสำนึกของความเป็นมนุษย์อยู่ไหนน้องไม่ได้ซวยนะน้องโชคดีแล้วที่กล้าแสดงจุดยืนและตัวตนโดยมีสัญญาค้ำคอน้องกำลังจะทำให้คนทั้งโลกได้เรียนรู้คนแบบกรณีบีมาแสดงออกมาแบบไหนปลอมไหมแถไหมโกหกไหมคนที่เขาสังเกตเขามองออกครับในวันที่มันพูดโกหกคนทั้งโลกก็เหมือนขยายตราบาปให้กับตัวเองใครทำรู้ดีแก่ใจผิดอยู่ในใจสุดท้ายก็ทนทุกข์และก็ต้องถูกสนองด้วยกรรมที่มันสร้างก็ดีบทสรุปเรื่องนี้ยังไงมันก็มาถึงและพี่เชื่อว่าน้องจะได้รับความยุติธรรมผมอยากให้ผู้ใหญ่จิตใจดีๆเข้าใจน้องยื่นมือเข้าไปช่วยสักหน่อยก็ยังดีหัวเดียวกระเทียมลีบพ่อแม่ก็ต้องคอยปกป้องตัวเองก็ต้องมารับมือกับนิทานที่มันเล่าให้ฟังวงการแดนเซอร์ก็ไม่ได้ perfect อะไรแต่เราก็ต้องคอยปลูกฝังเด็กๆรุ่นใหม่ในทางดีๆกันมาเสมออยู่ข้างศิลปินสร้างผลงานมาก็มากมายคนในวงการก็พยายามสร้างชื่อเสียงให้ประเทศแต่ต้องมาด่างพร้อยเอามากๆเพราะนิสัยส่วนตัวของคนบางคนที่ไม่มีความสำนึกในการกระทำของตัวเองแบบอภัยไม่ได้อะแอบถ่ายไปเรื่อยด่าครูบาอาจารย์ไม่มีความกตัญญูเป็นแต่เด็กยันโตได้โอกาสมาไม่น้อยเลยแต่ผวาทั้งวงการไปช่วยทำไมถูกไหมครับส่วนบีไม่ต้องดิ้นกูขอเถอะยอมรับผิดแล้วก็ช่วยแฟนเก่ามึงด้วยช่วยก็ช่วยให้หมดดิมึงอาจจะหล่อขึ้นบ้างก็ได้อยากด่าแต่เหนื่อยพอดีคนที่เคยเอ็นดูมึงเชื่อน้อง 100% แต่มึงอ่าน100 กิโลมึงเป็นหนักบีแฮชแท็กขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับแฮชแท็กขอโทษที่ทำให้ผิดหวังกับคนที่คอยเตือนสติหลายๆท่านแฮชแท็กโมเหยื่อ 100% แฮชแท็กไม่ใช่โลก2ใบอันนี้โลกของมึงบีแฮชแท็กผมจบแค่นี้ไม่โพสต์ต่อนะครับงานนี้มาเจอเรื่องเมาส์มันคำใบ้ชัดแบบนี้เข้าไปเหล่าหัวหน้าห้องก็เริ่มทำงานกันทันทีโดยเข้าไปคอมเมนต์ทายกันว่าแดนเซอร์บีเป็นใครกันแน่ซึ่งอาจจะใช่อย่างที่คุณคิดหรือเปล่าก็กระซิบกันเบาๆนะคะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ